ผมอยากเอาเงินไปต่อเงิน อยากจะไปซื้อบิตคอยน์อยากจะไปซื้อหุ้น มึงใจเย็นๆนะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวมึงเอง มึงต้องลงทุนกับตัวเองก่อนก่อนที่จะไปลงทุนกับอย่างอื่น หลายคนไม่เข้าใจตรงนี้ วันนี้กูก็เลยมาบอกว่าเหตุผลทำไมมึงต้องลงทุนกับตัวเอง และ 3 ขั้นตอนในการลงทุนกับตัวเอง ให้ดีที่สุด สวัสดีครับทุกท่านสู่Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ กูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบ IELTS ได้ 8 ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งกินด้วยวิชามาต่างๆ ที่กูสามารถทั้งหมดในการสอบ 14 ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนใน IELTS กับกูนะ Add ไลน์มาเลย 990 ต่อ skill เท่านั้นนะจ๊ะ LINE ID @phuphatutor ตอนนี้มีเลขม.ปลายแล้วก็ฟิสิกส์ด้วยนะ 290 ต่อบทเท่านั้น ทักมาไอ้เฮียโอเค มาเริ่มกันเลยกันนะ ยกตัวอย่างว่านี่คือมึง มึงเนี่ยเป็นคนขยัน มึงเลือกที่จะไปทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียน ร้านกาแฟ Coffee โอเคเนาะ มึงได้วันหนึ่งเนี่ย อ่ะ200 บาทยกตัวอย่าง โอเคเนาะ มึงไปทำวันที่มึงหยุดตอนที่มึงปิดเทอมหรือวันเสาร์อาทิตย์อะไรก็ว่ากันไป โอเค แล้วมึงมีเงิน 200 บาทถูกไหมมึงก็รู้สึกว่ามึงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใช้น้อย มึงก็เลยกดเก็บออม เก็บเก็บเก็บจนกระทั่งมึงมีเงินอยู่ 1 ก้อน 5,000 10,000ก็ว่ากันไป คราวนี้มึงก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูต้องเริ่มลงทุนแล้ว กูต้องเริ่มลงทุน กูอยากศึกษาเรื่องการเงิน กูจะรวยกูจะเอาเงินไปต่อเงิน แต่มึงฟัง ก่อนที่มึงจะเอาเงินมึงเนี่ยไปต่อเงินนะ มึงเอาเงินมึงที่เก็บอยู่เนี่ย มาลงทุนกับตัวมึงเองก่อนไหม แทนที่มึงเนี่ยจะต้องไปเป็นเด็กเสิร์ฟใช้แรงมึงเข้าแลกมึงไปเรียน skill อะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ตัดต่อ ถ้ามึงเก่งเรื่องการตัดต่อแทนที่มึงจะไปเสิร์ฟ มึงมาตัดต่อไหมฮะ มึงตัดต่อแทนไหมนะ พอมึงตัดต่อได้ปุ๊บ แทนที่มึงจะได้วันละ200มึงอาจจะได้วันละพันนี่คือการเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง แต่หลายคนไม่เข้าใจตรงนี้ อันนี้กูแค่พูดตัวอย่างนะ กูแค่พูดตัวอย่าง แต่มันมีหลาย ๆ เคสที่มึงยังมองไม่เห็น คืออะไรวะ อ่ะ200มึงเพิ่มมา1,000เพราะเรียนตัดต่อโอเค บางคนอาจจะใช้ได้ แต่บางคนบอกว่า เฮ้ยพี่ผมเนี่ยจบปริญญาตรี ถ้างานมึงต้องเพิ่มวุฒิมึง มึงเอาเงินไปลงทุนกับวุฒิมึงเองก่อนไหม ถ้างานมึงใช้งานบางงานต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นทนาย เป็นหมอหรือเป็นที่อะไรก็ตาม มึงเอาเงินมึงอะไปลงทุนกับตัวเองก่อน เพื่อเพิ่มรายได้ให้มึง เข้าใจไหมมึงต้องลงทุนกับตัวเองก่อนก่อนที่จะไปลงทุนกับอย่างอื่น โอเคเนาะ โอเค มึงเข้าใจแล้วเนาะทำไมมึงต้องลงทุนกับตัวเอง คราวนี้เดี๋ยวกูจะบอกแล้วกัน วิธีที่กูใช้ในการลงทุนกับตัวเอง 3 ขั้นตอนนะไอ้กระดานลบนี่ก็โหเหี้ยฝืดชิบหาย โอ้ย โทษทีนะ แม่งฝืดนิดๆ โอเค มา1 phase แรกของการลงทุนตัวเองคือการเรียน การเรียนมีอยู่ 2 แบบคือ 1 แบบฟรี กับ 2 แบบเสียตังค์ คืออะไรวะ 1 แบบฟรี 2 แบบเสียตังค์ อ่ะ คราวนี้มันแล้วแต่คนนะ แล้วแต่ว่ามึงจะไปเรียนอะไร มึงจะไปเรียนตัดต่อ มึงจะไปเรียน ดีไซน์ มึงจะไปเรียนอะไรก็ตามอ่ะ ที่เป็นการลงทุนตัวเอง up skill ให้มึงเก่งขึ้น นะ communication การพูดอะไรก็ตาม มันมีอยู่ 2 ทางคือมึงเรียนฟรีใน YouTube ในคอนเทนต์ สองคือมึงต้องไปจ่ายตังค์ take course หรือมึงซื้อหนังสือมาอ่านหนังสือบางเล่มก็ฟรีแล้วแต่ คราวนี้แน่นอน กูจะบอกให้ ไม่ว่ามึงจะจ่ายตังค์หรือมึงจะเรียนรู้ด้วยตัวเองแบบฟรี ข้อดีของฟรีคือมันไม่เสียตังค์ถูกไหมแต่มันใช้เวลาเยอะ ถ้าจ่ายตังค์ take course มึงจะลดเวลาตัวมึงเองได้ ถ้าคอร์สดีๆ เข้าใจไหมมันเหมือนเติมเกมอะถ้ามึงเล่นเกม โอเค มึงเล่นไปดิ เดี๋ยวมึงก็เก่งวันหนึ่ง มึงใส่เวลามันเข้าไปดิโว้ยมึงก็เก่ง แต่ถ้าเกิดว่ามึงเติมเข้าไปปุ๊บ โอ้โห กูเก่งทันที กูมีอุปกรณ์ที่ดี กูตบมึงทีเดียวมึงพังแล้วไอ้เหี้ย ป้อมมึงแตกแล้ว ถูกไหมเวลาในการเล่นเก่งของมึงในการ up level ของมึงก็จะลดลง นะ เพราะฉะนั้นถ้ามึงจ่ายตังค์มึง จะใช้เวลาน้อยลงแค่นั้นเอง ถามว่าคนที่เรียนฟรีเนี่ย เก่งได้ไหม เก่งได้ ฮะ เก่งได้เหมือนกัน โอเคไหมกูจะบอกให้ กูเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเรียน แบบไม่เสียตังค์ด้วยซ้ำกับการอ่านหนังสือที่ไม่เสียตังค์ด้วยซ้ำโอเคเนาะโอเคสองมึงเรียนเสร็จปุ๊บมึงทำอะไรอ่ะสองมึงเรียนเสร็จปุ๊บมึงทำอะไร มึงลอง หลายคนเรียนแล้วไม่ลองอ่ะแน่นอน สำหรับการพัฒนาตัวเองการลงทุนกับตัวเองบางทีมึงไปเรียนต่างประเทศมึงต้องได้ใบ certificate ออกมาถูกไหมใบ certificate เอามาช่วยมึง up เงินเดือน หรือเอาไปช่วยมึงมีหลักฐานอะไรก็ได้ที่ทำให้มึงดูน่าเชื่อถือมากขึ้นอ่ะโอเค อันเนี้ยมึงอาจจะไม่มีอะไรให้ลอง แต่ บางอย่างมึงต้องลองกูยกตัวอย่าง กู ทำติวเตอร์ นะกูเปิดติวเตอร์กูสอนแรกๆ ถ้ากูไปเรียนวิธีการพูดวิธีการสอนวิธีการคุย มึงกูถามมึงหน่อยกูจะเก่งไหม กูจะพูดรู้เรื่องไหม โอ้ไอ้เหี้ยกูจะบอกให้นะคอร์สวิธีการพูดวิธีการคุยอะ แม่งไร้สาระ มึง พูดแล้วมึงลองทำเลยวะ มึงลองทำเสร็จปุ๊บคนไม่ชอบมึงก็ feedback กับตัวเอง อ๋อเป็นอย่างนี้ ทุกคนมันมี character ที่ไม่เหมือนกัน มันไม่มีทางที่แบบมันจะมีสูตรสำเร็จออกมาได้ว่ามึงต้องพูด1 2 3แบบนี้นะ กูไม่เคยสอนให้มึงพูดแบบ 1 2 3 4 5 ถูกไหมทุกคนมันมีความคิดแตกต่างกันมันมีวิธีการพูดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครที่มาสอนมึงได้หรอกว่ามึงต้องพูดยังไง มึงต้องลองแล้วมึงต้อง feedback ตัวเองว่า เออ ทำไมกูจะพัฒนายังไงดีวะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะกูทำติวเตอร์เนี่ยกูลองมาเลย นะกูลองทำเลยโพสต์ไปใน IG สอนชั่วโมงละ300ครับ กูลอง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  อ่ะแล้วมึงคิดว่าถ้าเกิดว่ากูเนี่ย อ่ะกูลองทำติวเตอร์กูลองเปิดติวเตอร์กูลองให้คนอื่นคุณครูมาช่วยกันสอน มึงคิดดิถ้ากูไปเรียน take course หรือกูไปเรียนฟรี กูจะทำได้ไหม ไม่มีทางกูจะพัฒนา skill ต่างๆที่กูมีตอนนี้ไหมไม่มีทาง กูสอนเป็นหมื่นชั่วโมงกูถึงจะพูดเก่งขนาดนี้ไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นมึงต้องลอง นะไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็ตามตัดต่อมึงอย่าไปเรียนอย่างเดียวมึงตัดเลย ตัดโง่ๆแล้วมึงก็ลงไปเลยให้คนเขาด่าพอคนเขาด่าปุ๊บมึงก็รู้แล้วไอ้เหี้ยกูต้องพัฒนายังไง ถูกไหมมึงลองทำไปเลยหลายคนเรียนอย่างเดียวแม่งไม่ลองเรียนอย่างเดียวไม่เคยลองเลย เรียนลองสุดท้ายนะ พอมึงลองทำไปเสร็จปุ๊บมึงลองทำไปเรื่อยลองทำไปเรื่อยลองทำไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็น skill ที่อะไรก็ตาม เทคนิคอะไรก็ตาม มึงจะเริ่มรู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นบันไดขั้นแรกของมึงในการต่อยอด ถ้ากูไม่ได้มาสอนฟรีตอนแรกถ้ากูไม่ได้แบบโพสต์ IG สอนชั่วโมงละ300มึงคิดว่ากูจะมานั่งทำคอนเทนต์สอนไหมมึงคิดว่ากูจะมาเปิดติวเตอร์ไหม ถูกไหม ฮะมันเป็นบันไดขั้นแรกของมึง นะแล้วถ้ามึงพัฒนา skill มึงเนี่ย skill การตัดต่อก็ได้อะไรไปเรื่อยมึงพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยเดี๋ยวมึงจะรู้มึงจะมองเห็นโอกาส โอเคไหม นะแทนที่มึงจะไปเสิร์ฟ มึงลองมาตัดต่อฮึบมึงตัดเก่งปุ๊บโอ้ยกูเห็นโอกาสแล้วว่ะอ๋อ กูลองทำ เว็บไซต์แบบรับตัดต่อไหม ฮะกูลองให้เพื่อนกูมาช่วยกันตัดไหมโดยวิธีการตัดแบบ1 2 3แบบนี้กูสอนเพื่อนกูแบบนี้ ไหม มึงลองคิดดูดินะหรือกูจะเปิดคอร์สสอนตัดต่อไหม มันมีทางหลายทางให้มึงแตกแขนงมึงออกไปถ้ามึงเก่งถ้ามึง skill มึง up อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่3การลงทุนกับตัวเองคือการลงทุนกับธุรกิจตัวเอง นะการที่มึงเอาเงินไปลงทุนใน ยกตัวอย่างเช่น Microsoft มึงเอาเงินมึงไปให้ Microsoft ทำธุรกิจ ถูกไหม ถูกต้องโอเค Microsoft เขาทำธุรกิจได้ดีแต่ถ้ามึงเอาเงินไปลงทุนกับธุรกิจที่อะไรก็ไม่รู้สตาร์ทอัพที่อะไรก็ไม่รู้ มึงทำไมไม่เอาเงินมึงมาลงทุนกับธุรกิจตัวมึงเองวะ กูไม่เข้าใจ นะ คิดอยู่หน้ามันจะเอาเงินไปลงทุนไหนเอาเงินมาลงทุนกับตัวเองให้มึงเก่งขึ้นแล้วเอาเงิน พอมึงเก่งขึ้นปุ๊บเอาเงินที่มึงมีอยู่เนี่ยมาลงทุนกับธุรกิจตัวมึงเองต่อสิฟะ นะ เข้าใจไหม โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ 3 ขั้นตอนของการลงทุนกับตัวเอง 1 มึงต้องไปเรียนก่อน เรียน up skill มึงก่อน พอมึงเรียน up skill พอมึงมี skill ปุ๊บมึงต้องลอง คราวนี้มันจะเป็น feedback loop แบบนี้เลย มึงลองเสร็จปุ๊บมึงจะเก่งขึ้น มึงก็จะไปเรียนเพิ่ม มึงก็จะลองต่อแล้วมึงก็จะเก่งขึ้น พอมึงเก่งขึ้นเรื่อยๆ มึงลองคิดดูดิมึงจะทำอะไรต่อ คราวนี้จะเอาเงินที่มึงมีไปลงทุนกับธุรกิจของตัวเองแล้ว โอเค โอเค นั่นแหละวิธีการลงทุนกับตัวเอง ใครคิดว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ring the bell ไว้ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คลิปในสิ่งที่กูจะพูดวันนี้สุดท้ายเลยนะ มึงต้องลงทุนกับตัวเอง กูพูดกับมึงมาเนี่ย แล้วถ้ามึงเนี่ยยังดูเสร็จปุ๊บแล้วแม่งยังไม่ลงทุนกับตัวเองอีก มึงยังจะคิดอีกว่าโอ้โหกูจะเอาเงินกูไปทำอะไรดีกูเงินไปต่อเงิน มึงพลาดแล้ว กูจะบอกให้เสียเวลามาดูกูแล้วยังเสียใจที่ไม่ได้เหี้ยอะไรอีกก็จ้ะถ้าจะได้อะไรจากคลิปนี้อย่าลืมเอาเวลามึงไปลงทุนกับตัวเอง ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรีวิวช่องมีสูด้วย กดติดตามกูด้วยไอ้เหี้ยไปละ